สวัสดีวัยรุ่น วันนี้อยู่ที่สนามช้าง พอดีวันนี้ครับมีการจัดการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง ปีที่ 26 นี่ Honda ประหยัดเชื้อเพลิงครับ วันนี้ผมมาเจอของแปลกอยู่อย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนมาดูครับ นวัตกรรมใหม่ เพราะว่าการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันที่เกี่ยวกับ เด็กอาชีวะช่างยนต์นะครับเทคนิคจากเทคโนจากทั่วประเทศ มาประลองความรู้นะครับ แล้วก็ความสามารถในการดัดแปลงโมดิฟายเครื่องยนต์ให้ใช้น้ำมันน้อยที่สุดในระยะทางที่เขากำหนดนี่เป็นไง และที่สำคัญมันมีบางอย่างเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับขอโทษด้วยถ้าผมพูดผิดแต่เป็นครั้งแรกสำหรับการแข่งขันและเป็นครั้งแรกที่ผมได้เคยเห็นมาครับ อยู่ในรูปแบบอะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ดูภาพทั้งหมดเลยครับ ดูรถก่อน ดูรถตรงนู้น นี่ มีมังกรพ่นไฟด้วย โอ้ยอยากสนใจมังกรไหมแต่ก่อนไม่ใช่มังกร มีดีมังกรอีก เดี๋ยวไปดูครับ ผมไอ้รถคัน อะไร สวัสดีครับอาจารย์สาโรจน์ ครับ อาจารย์เด็ก นี่ครับท่านนี้คือท่านอาจารย์สาโรจน์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจุมพล Channel มาเยี่ยมมาเยือนอาจารย์สาโรจน์ครับ อาจารย์สาโรจน์นี่คืออะไรครับอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจหน่อยครับ
อันนี้ผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นไงมันหนังสือการ์ตูนมังงะมันก็จะสไตล์นี้
อ๋อ
ลายแบบลายเส้นการ์ตูนญี่ปุ่น
อ๋ออาจารย์ผมไม่ได้หมายถึงลาย
อ๋อ
อะไรเนี่ยมันคืออะไร
อะไรครับ
อันนี้ครับไอ้เจ้าเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อรถประหยัดพลังงานครับ
เป็นรถประหยัดพลังงาน
ใช่
มันคือยังไงครับขับกันยังไงเนี่ย
ก็ขับแล้ว วัดน้ำมันกันว่าใครได้ระยะทางไกลที่สุดโดยใช้น้ำมันที่น้อยที่สุด
อ๋อแล้วใช้อะไรครับใช้เครื่องยนต์
ใช้เครื่องยนต์เวฟ110ครับ
อันนี้คือกติกาเขากำหนดนี้ครับ
กติกาเลยครับเวฟ 110 ไอหัวฉีด
อ๋อผู้จัดแล้วก็ ต้องเป็น Honda เท่านั้นใช่ไหม
ฮอนด้าด้วยครับ
โอ้ยมันใช้เครื่องยนต์ ทีนี้เครื่องยนต์อยู่ในนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนขับไหม
มีครับมีเด็กขับ
มีเด็กขับอันนี้ของอาจารย์เป็น
ครับ
อาจารย์อันนี้ในนามตัวแทนของจากที่ไหนครับ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลนครปฐมครับ
นครปฐม
ครับผม
ของดีพระปฐมเจดีย์ครับนครปฐมเนี่ยรถก็ดีไซน์อะไรแล้วมังงะมังงะ
ใช่ มังงะครับลายมังงะ
แต่แค่นี้เหรอแปลกเหรอไม่ใช่ จุมพล channel ต้องแปลกกว่านั้นเดี๋ยวรอว้าวเลยอาจารย์สาโรจน์ครับอีกทีชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรครับ
สาโรจน์สารเพชรเจริญครับ
ตอนนี้ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น
เป็นครู ที่อาชีวะเทศบาลนครปฐมครับ
สาขา
ช่างยนต์
นี่ช่างยนต์นี่ไงทำช่างยนต์และนี่ก็คือพาลูกศิษย์มา
ครับ ใช่ครับพาลูกศิษย์มาแข่งขันครับ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมที่จะว้าวกันหรือยัง อาจารย์ครับไอสิ่งที่ผมอยากเห็นต้องรบกวนอาจารย์เปิดให้เพื่อนๆดูแล้วครับ เปิดแล้วเฮ้ยเปิดแล้วเข้ามาเร็ว นี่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 โหนี่เปิดเป็นลำโพงกินี่เลยนี่ไงว้าวนี่ครับอันนี้ครับ นี่คือที่สุดแล้วครับของนวัตกรรมหนังยางไม่ใช่ไอ้บ้านี่อยู่นี่
ครับ รถพวกนี้ต้องเบาครับเลยต้องเอายักษ์หนังสติ๊กเราต้องเบาที่สุดครับ
เห็นยัง เห็นยัง เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่มันแต่อาจารย์บอกผมว่ามันรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์เวฟบ้าอะไรมีคอย4 ตัวผมนึกว่าเครื่องยนต์โตโยต้า
ครับ
นี่ว่าเครื่องรถใหญ่หรือเปล่า มันคืออะไรอาจารย์ทำไมมันใช้เยอะจังครับ
อ๋อมันรถพวกนี้เราเน้นประหยัดน้ำมันพอเราประหยัดน้ำมันเราก็ต้องน้ำมันเราก็ต้องจูนอัตราส่วนผสมเนี่ยมันต้องบางใช่ไหม
ไม่รู้แหละไม่รู้
พอมันบางเนี่ย มันก็จุดหัวเดียวเนี่ยก็จุดยากสองหัวก็ ก็ ดีขึ้น
พูดง่ายๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่หัวครับเนี่ย
ผมก็เลยเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆครับ สี่หัวครับ
เท่ากับจำนวนคอยเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้แม่เจ้า สี่หัว ตาย มันคือเครื่องยนต์อะไรครับเราจะเรียกมันว่าอะไรดีเครื่องยนต์เวฟโอ้เด็ก prototype ครับสี่หัวเทียน
ครับ
แต่แกบอกว่าอนาคตจะใส่เท่าไหร่นะครับ
หกหัวครับ
หกหัวเอาให้เจ๊งกันไปเลยข้างหนึ่ง
ครับ
ซื้อหัวเทียนกล่องหนึ่งใช้ได้คันเดียว
ครับ
จิบแล้วอาจารย์คิดได้ยังไงครับ ทำยากไหมอาจารย์
ก็ตอนจอดเนี่ยมันจอดยากเพราะมันต้องหลบวาล์ว ต้อง
เออเว้ยในฝาสูบมันมีวาล์วอ่ะ
ใช่
แล้วทีนี้หัวเทียนต้องแหย่เข้าไป6 อันนะ อาจารย์ใช้หัวเทียนสเปคเดิม
เดิมๆโรงงานเลยครับ
เดิมๆของรุ่นเครื่อง Honda Wave เลยใช่ไหมครับเพราะนี่ก็จะเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
Honda Wave อาจารย์ก็จะทำการอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ milling ให้มีน้ำหนักเบาลงแค่นั้น
เพราะอะไรเราถึงต้องให้เบาลงครับ
ใช่เพราะว่ารถเราเนี่ย เราใช้ประหยัดพลังงานแล้วก็
ครับ
ยิ่งเบามันก็ยิ่งได้ใช้พลังงานน้อย
อ๋อ พูดง่ายๆแหละเหมือนเราแบกของอ่ะถ้าเราไม่แบกหนักเราก็เดินสบาย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วนี่อะไรครับเนี่ยถังไนตรัส
อ๋อนี่ใช้ลมในการรถทั่วไปเนี่ยเวฟเดิมๆเขาใช้ปั๊มติ๊ก
ใช้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ครับเปลี่ยนเป็นระบบลมเพราะว่าลมเนี่ยมันก็จะจ่ายนิ่งขึ้น
เอาไปสร้างแรงดันให้น้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ แล้วทำการปรับจูนได้ง่ายขึ้น
โอ้ยแม่ของแท้ว่ะ ของแท้ไหมว้าวยัง6หัวเทียน แม่ไม่รู้จะพูดอธิบายยังไงและคือนี่มันก็ใช้งานได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ปกติครับ
โอ้โหตรงนี้สตาร์ทได้ไหมไม่รู้เนี่ย
ได้ครับ
ตอนนี้เลยครับ
ได้ครับ
เฮ้ยสตาร์ทได้มาเฮ้ย แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์สาโรจน์จะจับหัวเทียนให้ดูทีละหัวเลยครับ
<laughs>
ใครอยาก <laughs> หาแต่เรื่องเอา อาจารย์ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน อาจารย์ครับท่อมันไปทางไหนแล้วเนี่ย
ท่ออันนี้ท่อเสียครับ
โอ้นี่
อันนี้ท่อ
design by กูมหาชัย
ครับ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ท่อนี้ก็ทำเอง
ทำเองครับ
แล้วตัว body เนี่ยครับ
อันนี้ก็
เดี๋ยวระหว่างเขาเตรียมความพร้อมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพูดถึง body ไปแล้วคร่าวๆก่อนตัว body เนี่ย คือสร้างเองเหมือนกัน
อันนี้ สร้างเองเหมือนกันก็เราทำการออกแบบแล้วก็ให้ร้านที่ทำไฟเบอร์เนี่ยทำให้แต่เราก็ออกแบบขนาด
อ๋อ นานไหมครับ
ประมาณ2 เดือนนะครับ
ก็จะเสร็จเป็น body อย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ดูมันมีพวงมาลัยนะครับด้านหน้าก็จะมีระบบบังคับเลี้ยวทุกอย่าง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์มันไมค์ไว้แบบ GPS
ไอ้เรื่องอะไรครับเนี่ย
ครับของวาฮูครับ
โอ้อ่ะขายของแล้ว
GPS จาก GPS นับรอบ
อ๋อ จับ GPS นับรอบอ๋อมันมีเวลากำหนดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่การแข่งขันนี่เขากำหนด ผลลัพธ์เป็นอะไรครับ
เป็น ว่าใครวิ่งได้ประหยัดน้ำมันที่สุด
โดยมีหน่วยวัดเป็น
กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อน้ำมัน1 ลิตร
ครับ
วิ่งได้กี่กิโลเมตร
ใช่ครับ
ของอาจารย์เคยทำมากสุดได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผม
มาเอาที่มามากสุดตั้งแต่ทำมาเลย
ประมาณตอนปีนี้766
701 ลิตรวิ่ง700 อุ้ยนี่เชียงรายเลยนะกรุงเทพเชียงรายเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
สบายแล้วเพื่อน
อันนี้เครื่องตอนนี้เพิ่งจะทำมาปีนี้เลย
อันนี้เครื่องตัวใหม่6 หัวเทียน700
ครับ
กิโลเมตรเฮ้ย
66
แม่พูดไม่ลิ้นมีอยู่อันเดียว6หัวเทียน700 กิโลเมตรต่อน้ำมัน1 ลิตรน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นน้ำมัน
ครับ 700 แก๊สโซฮอล์ E20
E20 ด้วย มันเยอะหลายวะ เดี๋ยวพร้อมที่จะฟังเสียงกันหรือยัง นี่ครับเดี๋ยวดูว่าทีมงานก็จะเตรียมแล้วครับนั่น โอ้โห เฮ้ยติดได้ป่ะ เฮ้ย เครื่องเย็นเครื่องเย็น
เครื่องมันเย็นครับเพราะตัวน้ำมันมาบาง เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ นี่ดูมันทำงานนะครับ นี่คือ6หัวเทียนเลย
สี่ครับ
เอ้ย4หัวเทียนผมก็จะไป6อย่างเดียวเลย
ครับ อย่าปีนะ
แหมอยากจะหงายฝาดูจริงๆแหมคิดได้ยังไงเราใส่ทั้ง6เอ้ย4หัวเทียนก็จะมีด้านนี้3แล้วจะอยู่ตรงนี้อีก1
ด้านที่หนึ่ง พอดีด้านนี้มันติด เฟืองแคม
อ๋อด้านนี้มันมีเฟือง
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะทำ
พอเฟืองแคมแล้วมันก็จะติด
ผ่าทางโซ่ไปเสร็จก็จะได้อีกสอง
อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นสายน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็คือ สายเส้นนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้สายลมครับ
อ๋อลมจากขวดนี้
ใช่ดันน้ำมัน
แล้วนี่คือหลอดแก้วที่ผสมน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในนี้
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
E20 ใช้ลมสร้างแรงดัน
เป็นไงเด็กไทยครับช่างไทยอาจารย์ไทย จากที่ไหนนะครับ
อาชีวะเทศบาลนครปฐมครับ
อาชีวะเทศบาลนครปฐม ประกาศให้โลกรู้นะครับ ว่าวันนี้มีแล้วครับเครื่องยนต์สี่หัวเทียน ยังไงครับ เดี๋ยวเรามารอ ชม ปีหน้า
ใช่ครับ
สำหรับหกหัวเทียนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สาโรจน์
ครับ
นะครับ แล้วก็น้องๆทีมงานจากวิทยาลัยเทศบาลนครปฐมนี่ครับโอ้โหแล้วรถคันอื่นก็มีนะทางนู้นก็สวยๆตรงนี้อาจารย์มาจอดทำอะไรครับเนี่ย
ครับ ก็ประกวดสวยงามด้วยครับเพื่อ
โอ้โหสวยงามมังงะมังงะ
กรรมการจะเห็นใจครับ
มังงะนี่ต้องเขียนด้วยมังงะหัวเทียนโอเค
ครับอันนี้จะเป็นรอยมังงะการ์ตูนญี่ปุ่นครับผมชอบ
เอ้ย อาจารย์ชอบญี่ปุ่นเอ้ยเอวีเอ้ยไม่ใช่ได้
AV เออเอา มังงะนะมังงะ
วังเอออาจารย์ก็พูดไป โอเคครับ
ครับ
พบกัน EP ต่อไปมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอจุมพล Channel ครับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มาถ่ายชุดลม ถ่ายข้างหน้าเอาชุดลมเนี่ย